สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราคงต้องมาคุยกันต่อนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานั้นใกล้ตัวเราเหลือเกิน และวันนี้กำลังสะท้อนนะครับว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นแบบนี้ ผมอยากจะถามคุณหมอหน่อยว่า
ครับ
อเมริกานั้นเข้มแข็งทั้งด้านเศรษฐกิจ
ครับ
และป้องกันประเทศถ้าจะมาพูดกันเป็นเพราะว่าเหตุผลมาจากอะไรความรู้
ครับ
ความรู้ก็มีเหตุผลมาจากอะไรการศึกษาที่ดี
ใช่
วันนี้ผมได้ยินว่า ตัวเลขบอกว่ามหาวิทยาลัย100แห่งที่ดีที่สุดของโลกนั้นประมาณเกือบครึ่งหนึ่งอยู่ในอเมริกา
ใช่ครับ
top 10 นี่กว่าค่อน <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่า
ครับ
top 100 นี่ก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งคือ 46 ไอ้ตรงนั้นใช่หรือไม่ว่าขนาด100มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ในอเมริกาครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นเป็นเหตุใช่ไหมที่สร้างให้อเมริกาเป็นมหาอำนาจ
คือเขาอย่าลืมว่าสหรัฐอเมริกาก็เป็นคนคนแรกที่คิดเรื่อง human capital คือการลงทุนในมนุษย์
ครับครับ
ซึ่งก็คือเรื่องการศึกษา คือมนุษย์เนี่ยทรัพยากรเราก็เห็นว่ามีเรื่อง สิ่งที่เราจับต้องได้
อือฮึ
สมองมนุษย์
เออครับ
เวลา
ครับ
นะ
ครับ
ผมคิดว่า ภาพสะท้อนมาคือเขาใช้อย่าง
อืม
มีประสิทธิภาพมาก
อืมอืม อืม
นะครับ นี่เป็นตัวอย่างแต่แน่นอนคงมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับแต่มันทุกอย่างมันเป็นวิวัฒนาการของมันเองปัจจัยอื่นก็เกิดจากการที่เราสร้างการศึกษาสร้างสิ่งแวดล้อม
อืมอืม อืม อืม
ที่ดึงให้คนที่เหมาะ
อืม
ที่เขาเรียกว่าเข้ากับเรื่องนั้นได้เนี่ยเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นยิ่งทำมันกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นวงจรที่ดี
อืมใช่
ยิ่งการศึกษาเขาดีเขายิ่งได้คนดีเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มอะไรก่อนนะมันก็ต้องเริ่มที่สิ่งที่เราทำได้คือการศึกษา
อืมฉะนั้นถ้ามาดูการศึกษาไม่ใช่ทำให้อเมริกาเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและกลาโหมแต่อเมริกานั้นเข้มแข็งมากทางด้านการทำเรื่องของการค้นคว้าและวิจัย
ใช่ครับเขามีผมว่ามากที่สุดในโลก
วันนี้บอกว่าได้ยินข่าวบอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของโลกนั้นอยู่ที่อเมริกา
ครับ ครับ
เป็นเพราะเงื่อนไขเมื่อกี้ที่คุณหมอพูดว่าอเมริกามีเงื่อนไขที่ดีทำให้เกิดสถาบันการศึกษาที่ดี
คือครับ
การหลั่งไหลของคนเก่งๆทั่วโลกไปที่อเมริกาฉะนั้นตรงนี้นี่น่าจะพูดกันได้ว่าการศึกษาที่ดีนั้นยังเสริมสร้างทำให้เกิดการคิดค้น
ครับ ใช่
การพัฒนา top 100 มหาวิทยาลัยนี่มันเป็นดัชนี
ครับ
ส่อให้เห็นไหมครับว่าโอ้ไอประเทศต่างๆที่ประสบความสำเร็จนี่เพราะมหาวิทยาลัยดี
มันเป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งแน่นอนนะครับเราปฏิเสธไม่ได้
ๆครับ อ่าฮะ ครับ
หลายคนจะไปบอกว่าโอเคเขารวยแต่เขาก็มีปัญหาอย่างอื่น
เออเออ
ผมว่ามันคนละประเด็น
ครับ
เราเอามาคุยเรื่องว่ามันมีความสอดคล้องหรือความเขาเรียกความสัมพันธ์ระหว่าง
ใช่ อือฮึ
ขนาดของ GDP กับ
อือฮึอือฮึ
การค้นคิดใหม่ๆกับการศึกษาหรือเปล่ามีแน่นอน
อืมอืม ครับ ถ้าเรามาพูดกันว่าการศึกษาเป็นเสาเข็ม
ครับ
การศึกษาเป็นโครงสร้าง
ครับ
ของสังคมแล้วก็อนาคตของสังคมในอนาคตใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ครับ
ถ้าเรามามองกันอย่างนี้แล้วก็เราก็มามองว่าการศึกษาคือพื้นฐาน
ครับ
ของความเจริญ
ครับ
ฉะนั้นถ้าผลสรุปบทสรุปอย่างนี้น่าจะถูกต้องนะ
ถูกต้องฮะ
ท่านผู้ชมครับเราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ